สวัสดีค่ะ ชื่อนกนะคะ พรรณนภา หาสุจินต์ค่ะ เป็นนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยค่ะ เหรียญทองชิงแชมป์โลกค่ะ ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็มีเหรียญทองซีเกมค่ะ ตอนนั้นเล่นอยู่ตอนประถมค่ะ แล้วก็ที่โรงเรียนตอนเย็นเนี่ยจะมีสอนพิเศษค่ะ แล้วเราก็เลยไปนั่งดูเขาซ้อมเขาเล่นกัน ก็เลยไปขอคุณแม่มาเรียนค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเขาซ้อมกันสนุกดีค่ะ แล้วก็ชุดเท่อยากแบบว่าอยากใส่บ้าง อยากลองไปซ้อมบ้าง เล่นมาเรื่อยๆก็รู้สึกแบบผูกพันกับมัน แล้วก็แบบอยากเล่นต่อมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนพอโตขึ้น ถ้าสมมติติดทีมชาติอะไรแบบได้ไปแข่ง หรือว่าได้ผลงานอะไรมาแบบเนี้ย เราก็จะได้แบบรางวัลได้เงินรางวัล เราก็เอามาช่วยแบ่งเบาภาระที่บ้านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกไปเรียนที่โรงเรียนเขาก็จะแบบว่าไม่ค่อยได้จริงจังอะไร อาจารย์ที่สอนก็แนะนำว่าให้เราอะไปเรียนที่สโมสร จะได้แบบว่าได้ไปแข่ง พอพอได้แข่งครั้งแรก ด้วยความที่เราเริ่มเรียนพื้นฐานมาจากที่โรงเรียน เราก็จะไม่ค่อยมีเทคนิคมากเท่ากับคนที่เริ่มจากที่สโมสรที่เขาแบบคิดจะไปแข่งเลย พอแข่งครั้งแรกก็แบบแพ้เขาแบบสู้เขาไม่ได้เลย ก็เลยแบบเออคิดว่าแบบครั้งต่อไปอ่ะเราจะต้องชนะ ก็เลยคิดว่าเราจะต้องแบบจริงจังมากกว่านี้ ต้องกลับไปซ้อมให้มากกว่านี้ แล้วก็แบบเรียนรู้เทคนิคให้มากกว่านี้เลยเหมือนกับว่าเทควันโดเราจะต้องเรียนทุกอย่างเท่ากันหมดค่ะ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเพิ่มความหนักของเท้าหรือว่าความเร็วของเท้าอะไรเงี้ย เราต้องไปซ้อมเพิ่มเอง คือมันจะไม่ได้อยู่ในพื้นฐานที่เราเรียนมาด้วยกันหมด ถ้าเราอยากได้มากกว่าคนอื่นเราก็ต้องไปซ้อมเพิ่มเอาเอง เราต้องซ้อมมากกว่าคนอื่นค่ะ เพราะว่าเหมือนเหมือนเอาเอาจริงๆแบบหนูเป็นคนที่ไม่ไม่ได้เก่งที่สุดในรุ่น เราก็จะต้องพยายามมากกว่าคนอื่น เพื่อที่ว่าเราจะได้แบบมีมากกว่าเขาอย่างเงี้ยจริงๆ หนูเล่นรุ่น ห้าสิบเจ็ด กับรุ่น ห้าสิบสาม สองรุ่นค่ะ ถ้าเป็นรุ่น ห้าสิบเจ็ด เนี่ยจะต้องมีการเล่นเล่นเวทเพิ่มแบบว่าความแข็งแรงเพิ่มค่ะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่เพิ่มขึ้นมา เพราะว่าปกติลง ห้าสิบสาม ค่ะ ในรุ่น ห้าสิบสาม กับ ห้าสิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นการต่อสู้ที่แบบคนละสไตล์กัน ถ้าสมมุติเล่น ห้าสิบเจ็ด อ่ะ หนูจะไปเจอคนที่ตัวใหญ่กว่า แล้วก็ตัวสูงกว่าอะไรเงี้ยค่ะ เราเราก็จะต้องเล่นอีกสไตล์หนึ่ง แต่พอ ห้าสิบสาม ก็จะเป็นตัวไล่ๆเลี่ยกัน ก็ต้องเล่นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย ตอนที่แข่งเสร็จที่แพ้แบบมันก็เสียใจว่าเออทำไมแบบเรายังทำได้ดีไม่พอ แต่ว่าพอแบบได้มาคุยกับคุณแม่อะไรเงี้ย แม่ก็แบบว่าพูดให้กำลังใจ แล้วก็ทำให้เราแบบว่าฮึดแบบว่ากลับมาสู้ต่ออะไรได้ค่ะ ก็เหรียญทองครั้งแรกเป็นชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะ เราแบบว่าเหมือนนักกีฬาที่แบบไม่มีคนรู้จัก เหมือนก็เพิ่งเล่นมาแล้วก็แบบไม่ได้เก่ง แต่ว่าเราก็แบบเอาชนะคู่ต่อสู้ที่แบบว่าเก่งกว่าได้แบบมีพวกทีมชาติอะไรแบบนี้ค่ะ ชนะมาได้แล้วก็แบบก่อนที่จะไปแข่งอ่ะก็แบบว่าซ้อมแบบเช้ากลางวันเย็นซ้อมหนักมาก แล้วก็แบบเราก็ไปวิ่งเพิ่มไปซ้อมเพิ่มเองคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ พอมันแข่งแล้วแบบประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็รู้สึกแบบว่าเออภูมิใจเพราะว่าแบบเราแบบตั้งใจกับมันมากเลย รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าเหมือนช่วงนั้นเราแบบไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่ต่างจังหวัดหนักหนักมากแบบโค้ชก็แบบจี้มากแบบมาคุมตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบมีท้อแบบมีซ้อมจนร้องไห้บ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ แบบพอได้ขึ้นมาแล้วก็รู้สึกแบบดีใจที่แบบเราเหนื่อยกับมันมามากแล้วเราก็ประสบความสำเร็จ เทควันโดก็เหมือนเป็นทุกอย่างในชีวิตเหมือนแบบว่าเราเริ่มเล่นมาตั้งแต่ตอนเด็กๆอะค่ะ แบบตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่แล้วก็มันก็ช่วย support เราในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องแบบเข้ามหาลัยอย่างเงี้ยเราก็ใช้มันได้เรื่องดำรงชีวิตประจำวันทุกอย่างค่ะค่ะ ก็อยากฝากน้องๆทุกคนที่กำลังแบบเล่นกีฬานี้อยู่นะคะ ก็อยากจะให้ตั้งใจฝึกซ้อมค่ะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็จะต้องแบบว่าซ้อมให้มากกว่าคนอื่น เพื่อที่ว่าเราจะได้มีความเก่งความแข็งแรง แล้วก็มีอาวุธมากกว่าคนอื่นค่ะ ก็จะทำให้เราเราประสบความสำเร็จ